พาณิชย์เตือนรับมือส่งออกไทยหลังสหรัฐ EU จ่อเก็บภาษีคาร์บอน นางอรมนทรัพย์ทวีธรรม อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศเปิดเผยว่า จากการติดตามความเคลื่อนไหวของประเทศคู่ค้าของไทย พบว่าสหรัฐและสหภาพยุโรปหรือ EU อยู่ระหว่างยกร่างกฎหมายกำหนดมาตรการจัดเก็บภาษีคาร์บอนหรือก๊าซเรือนกระจกกับสินค้าที่กระบวนการผลิตส่งผลให้เกิดการปล่อยคาร์บอนในปริมาณสูง โดยทางสมาชิกวุฒิสภาของสหรัฐได้เสนอร่างกฎหมาย Clean Competition Act หรือ ซี ซี เอ ซึ่งตั้งเป้าเก็บภาษีคาร์บอนกับสินค้าที่กระบวนการผลิตมีการปล่อยคาร์บอนปริมาณสูง โดยเสนอให้ผู้ผลิตของสหรัฐค่ะ แล้วก็ผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ จะต้องเสียภาษีคาร์บอน ห้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ต่อการปล่อยคาร์บอน หนึ่ง ตัน หากกระบวนการผลิตสินค้ามีการปล่อยคาร์บอนเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ นอกจากนั้นนะคะจะบังคับกับสินค้าเช่นเชื้อเพลิงฟอสซิล ผลิตภัณฑ์จากการกลั่นปิโตรเลียม ปิโตรเคมี ปุ๋ย ไฮโดรเจน กรดอะดิพิก ซีเมนต์ เหล็ก และเหล็กกล้า อลูมิเนียม กระจก เยื่อกระดาษ และกระดาษ และเอทานอลค่ะ ซึ่งจะเริ่มบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปัจจุบันประเทศคู่ค้าของไทยก็เตรียมบังคับใช้มาตรการเก็บภาษีคาร์บอนเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นผู้ผลิตสินค้าไทยควรเตรียมพร้อมรับมือกับมาตรการดังกล่าว โดยเร่งปรับกระบวนการผลิตลดการปล่อยคาร์บอนตลอดห่วงโซ่อุปทาน และจัดเตรียมข้อมูลเกี่ยวกับการปล่อยคาร์บอนเพื่อเป็นหลักฐานประกอบการส่งออก นอกจากนี้ค่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ จะต้องเร่งพิจารณายกระดับระบบกลไกราคาคาร์บอนที่มีอยู่ในปัจจุบันให้เป็นที่ยอมรับตามมาตรฐานสากล เพื่อลดภาระการจ่ายภาษี หรือซื้อใบรับรองการปล่อยคาร์บอนที่ผู้ผลิตไทยต้องจ่ายให้กับต่างประเทศอีกด้วยค่ะ